สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz และทางแฟนเพจ Facebook สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ บึงกาฬวันนี้
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังครับเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า MHz สวท.บึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะครับอยู่กับเราสองคนผมโด่งจตุรพรผานาคครับ
ค่ะ และดิฉันเกตธีณัฐยาณชาเตชะสิทธิ์ค่ะ
ครับผมในวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังนะครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะพี่เกศที่อากาศเย็นมากๆในตอนเช้านะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าในช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วคุณผู้ฟังทางบ้านก็ดูแลรักษาสุขภาพนะครับใครที่จะต้องไปทำงานตากหมอกตากลมในช่วงกลางคืนใครจะไปกรีดยางต่างๆเนาะเพราะฤดูฝนเรากรีดไม่ค่อยได้นะครับอันนี้มาฤดูหนาวเนี่ยเริ่มกรีดกันแล้วนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับหลายๆท่านนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างสภาพอากาศที่จังหวัดบึงกาฬในเช้าวันนี้นะคะ ก็อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศานะคะ อืม ก็ค่อยๆลดต่ำลงเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยค่ะ
ครับผมใช่ครับในช่วงนี้ก็อากาศจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับโดยในสัปดาห์นี้นะครับดูพยากรณ์อากาศของจังหวัดบึงกาฬนะครับเขาบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยอยู่ระหว่าง สิบหก นะครับถึงต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเก้า องศานะครับส่วนสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับก็ถือว่าอากาศยังอยู่ในเกณฑ์ที่เย็นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับหนาวนะถ้าเกิดต่ำกว่า สิบหก ลงไปเนี่ยเขาถึงจะบอกว่าหนาวนะครับในช่วงนี้ก็เย็นๆอยู่นะครับคุณผู้ฟังก็ยังยังทำใจอาบน้ำได้ง่ายหน่อยในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเย็นลงอีกนะผมว่า
ใช่ค่ะ ใช่
ครับผมก็มาดูกันนะครับวันนี้ก็นำเอาข่าวสารนะครับทั้งภายในพื้นที่แล้วก็ข่าวสารในประเทศมานำเสนอให้กับทางบ้านได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับ
ค่ะ ก็มาดูที่ข่าวแรกนะคะ เป็นข่าวเกี่ยวกับนายกรัฐมนตรีนะคะ จากการที่ท่านได้ไปประประชุมนะคะ ที่เวที เอเปก นะคะ ครั้งที่ สามสิบ เนาะ ก็นายกก็ได้ใช้เวที เอเปก ครั้งที่ สามสิบ นะคะ ที่นครซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ในการปิดดีลนะคะ ดึง สิบห้า บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกค่ะ มาลงทุนในประเทศไทยนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะคะก็ได้โชว์ศักยภาพความพร้อมของประเทศไทยให้นักธุรกิจนักลงทุนจากทั่วโลกนะคะได้เห็นแล้วก็มีความมั่นใจที่จะนำเงินนะคะมาลงทุนหลายแสนล้านบาทเลยมาลงทุนในประเทศไทยเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้เกิดการจ้างงานนะคะแล้วก็การเรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆภายในประเทศในอนาคตต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีของเราก็ได้เข้าร่วมนะคะการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่สามสิบณนครซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็มี มีการดึง สิบห้า บริษัทยักษ์ใหญ่ที่มาลงทุนในไทยนะคะเพื่อที่จะยกระดับเศรษฐกิจของประเทศไทยต่อไปนะคะก็มาดูกันหน่อยว่า สิบห้า บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ว่านี้นะคะมีบริษัทอะไรกันบ้างค่ะก็มี Tesla นะคะได้ชวน Tesla มาลงทุนเกี่ยวกับการตั้งฐานการผลิตรถยนต์ อี วี นะคะรถ อี วี เนาะ แล้วก็มีการชวนบริษัท เอช พี ค่ะ มาลงทุนตั้งฐานการผลิตนะคะและตั้งสำนักงานภูมิภาคที่ประเทศไทยด้วยมีการชวนบริษัท เอ ดี ไอ นะคะมาตั้งฐานการผลิตแผงวงจรมีการปิดดีลลงทุนกับ Google นะคะตั้ง Data Center ร่วมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลมีการ ชวน Microsoft นะคะศึกษาในเรื่องของการลงทุนตั้ง Data Center ร่วมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลอีกเช่นกันมีบริษัท เอ ดับเบิลยู เอส นะคะอันนี้ก็ลงทุนตั้ง Data Center มีงบประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะมี Walmart นะคะเพื่อที่จะหาวัตถุดิบจากไทยค่ะแล้วก็ตั้งศูนย์กระจายสินค้านะคะมี ดับเบิลยู ดี นะคะยืนยันการขยายการลงทุนผลิตชิ้นส่วนฮาร์ดดิสก์ในไทยด้วยค่ะ แล้วก็มีการชวน OpenAI นะคะตั้งศูนย์วิจัย เอ ไอ ในประเทศไทยด้วยอันนี้ก็น่าสนใจมากนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีบริษัทชื่อดังอีกไม่ว่าจะเป็น Apple นะคะลงทุนตั้งฐานการผลิตพิจารณาศูนย์พัฒนาบุคลากรในประเทศไทยค่ะมีการชวนบริษัท TikTok นะคะร่วมมือส่งเสริมในเรื่องของ Soft Power สินค้า โอท็อป ต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของการตั้งศูนย์อบรม ด้วยนะคะมีการชวน Booking ดอท คอม ค่ะร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยนะคะให้เป็น World Festival Destination ต่อไปด้วย มี มีการชวน Citi นะคะพร้อมสนับสนุนไทยจัดรถโชว์โครงการ Land Bridge ต่างๆนะคะมีการชวน Meta ร่วมมือจัดการเนื้อหาสแกมส่งเสริม Soft Power นะคะแล้วก็มี NVIDIA ค่ะ NVIDIA นะคะร่วมมือเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยี เอ ไอ ของบริษัทมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยด้วยมีบริษัทชื่อดังมากมายเลยนะคะก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีมากๆเลยเกี่ยวกับการที่บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนะคะจะมาลงทุนในประเทศไทยก็คาดว่าจะส่งเสริม เศรษฐกิจนะคะในด้านต่างๆได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ก็ส่งเสริมในเรื่องของการจ้างงาน แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆในประเทศไทยให้พัฒนาก้าวหน้าขึ้นไปด้วยค่ะ
ครับผมก็ต้องมารอดูต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อเนาะมีหลายๆที่นะครับตอบรับที่จะมาลงทุนในไทยเพิ่มเติมด้วยนะครับก็มาดูกันว่าหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับขณะเดียวกันก็ภาครัฐมีมาตรการอย่างไรที่จะดึงดูดนักลงทุนให้เข้ามามากยิ่งขึ้นอีกนะครับแล้วจะเป็นประโยชน์อย่างไรเนาะก็มาติดตามกันต่อไปนะครับคราวนี้มาดูกันต่อนะครับยังอยู่กันที่นายกรัฐมนตรีนะครับ โดยนายกรัฐมนตรีนะครับมีการพูดถึงนะครับบอกว่าใครเป็นหนี้นอกระบบต้องฟังข่าวนี้นะครับก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับจะมีการแถลงข่าวใหญ่นะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับโดยนายกรัฐมนตรีชี้แจงนะครับปัญหานี้ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เห็นใจประชาชนใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดต้น หนึ่งแสน โดนดอกไปแล้ว สามแสน โดยมีการวางแนวทางให้ตำรวจในอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นตัวกลางในการเจรจานะครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับมีการปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ The Time Act is Now ในงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ สี่สิบเอ็ด โอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปี หอการค้าไทย ท่านบอกนะครับว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้รัฐบาลจะเปิดแถลงข่าวใหญ่เกี่ยวกับปัญหาหนี้สินของประชาชน เนื่องจากปัญหาหนี้นอกระบบถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมเป็นความขมขื่นของประชาชนรัฐบาลจะต้องแก้ไขบางรายเป็นหนี้นอกระบบทำงานเพื่อจ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวก็ยังไม่หมดเบื้องต้นจะให้นายอำเภอตำรวจผู้กำกับในพื้นที่เป็นตัวกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้เพราะการเรียกเก็บดอกเบี้ยที่สูงเกินกฎหมายและลูกหนี้ต้องรับภาระหนี้จ่ายไม่จบสิ้นนายกรัฐมนตรีกล่าวนะครับบอกว่าลูกหนี้มาเจรจาไกล่เกลี่ยเพราะหนี้นอกระบบดอกเบี้ยสูงเกินเช่นเป็นหนี้อยู่ หนึ่งแสน แต่เจอดอกเบี้ยใช้ไป สามแสน แล้วก็ยังไม่หมดต้องเรียกมาเจรจาเพราะชาร์จอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดเป็นการกระทำผิดกฎหมายหนี้ที่มีอยู่ต้องยกเลิกกันไปเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนี้ต้องเกิดขึ้นให้ได้เป็นการทำงานร่วมกันของกระทรวงการคลังฝ่ายความมั่นคงและฝ่ายปกครองนะครับก็ถือว่า เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะของไทยนะครับไม่ใช่แค่หนี้ธรรมดาแต่ว่าเป็นหนี้นอกระบบนะครับซึ่งเวลาเรามีการจัดการหนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการจัดการแก้ไขปัญหาหนี้ในระบบนะครับแต่ทีนี้ท่านบอกว่าสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้จะพูดถึงเรื่องนี้ครับจะแถลงใหญ่เลยว่าจะจัดการหนี้นอกระบบนะครับก็ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเบื้องต้นที่ท่านบอกก็คือเดี๋ยวจะให้มีการให้นายอำเภอนะครับให้ผู้นำเนี่ยไปช่วยในการเป็นตัวกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับ
ค่ะ ต่อมามาดู ข่าวอีกข่าวหนึ่งกันบ้างนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ ของประเทศไทยของเรา ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ สาวงามจากประเทศไทยนะคะ หนึ่งเดียวที่ไปประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจมากที่สุดเลยนะคะ คว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม มาครองได้ค่ะ ก็คือคุณแอนแอนนะคะ แอนโทเนียโพซิลนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ได้รับตำแหน่งแล้วนะคะ ก็มีการโพสต์ข้อความแรกนะคะ หลังได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม นะคะ โดยคุณแอนก็ระบุนะคะว่าขอโทษที่ไม่สามารถนำมงกุฎนะคะกลับบ้านของเราได้ พร้อมขอขอบคุณทุกคน เธอบอกว่าถ้าไม่มีการสนับสนุนของทุกคนก็คงไม่ได้ยืนอยู่ที่นี่ในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ต่อไปด้วยนะคะ โดยเธอได้โพสต์ข้อความผ่าน Instagram ส่วนตัวของเธอนะคะว่าไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดใดที่จะสามารถอธิบายความรู้สึกตอนนี้ได้ฉันแสดงทุกอย่างบนเวทีเพื่อประเทศไทย เพื่อทุกคนที่เชื่อในตัวฉัน และเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของฉันนะคะ แล้วก็บอกด้วยว่าขอโทษที่ไม่สามารถนำมงกุฎมงกุฎนะคะกลับบ้านเราได้นะคะ ขอโทษที่ไม่สามารถนำมงกุฎกลับให้บ้านของเราได้ ก็รู้สึกขอบคุณ สำหรับฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักและการสนับสนุนทั้งหมดที่ได้รับตลอดการเดินทางครั้งนี้ ถ้าไม่มีการสนับสนุนของทุกคน ฉันคงไม่ได้ยืนอยู่ในที่นี่ในวันนี้ อย่างที่เคยบอกไปมงกุฎและสายสะพายไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่คุณทำกับแพลตฟอร์มที่คุณมีนั้นสำคัญที่สุด ฉันจะทำงานและเดินทางตามความฝันต่อไป และหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ในทุกเส้นทางต่อจากนี้ฉันหวังว่าจะยังคงเป็นแสงสว่างให้กับทุกคนที่มีความฝัน แม้ความฝันเป็น เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าไปไม่ได้ก็ตาม ขอให้กล้าที่จะก้าวแรก เพราะว่าคุณไม่มีทางรู้หรอกว่าเส้นทางนั้นจะพาคุณไปที่ไหน และจะพบกับใครบ้างระหว่างทาง รักและขอขอบคุณทุกคนสำหรับทุกอย่างจากก้นบึ้งของหัวใจ อันนี้ก็เป็นข้อความจากคุณแอนโทเนียโพซิลนะคะ ที่ได้โพสต์ไว้นะคะ หลังจากที่ได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ ถ้าใครได้ดูได้ชมการประกวดเนาะ ก็จะเห็นว่าคุณแอนเนี่ยทำ ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมในทุกในทุกๆรอบเลยนะคะ ทำอย่างเต็มที่เลย เป็นตัวแทนสาวไทยที่ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่จริงๆ แล้วก็ตอบคำถามได้อย่างชาญฉลาดมากจริงๆนะคะ มีไหวพริบที่ดีมาก เชื่อว่าทุกคนก็ภูมิใจในตัวเธอค่ะ แล้วก็ไม่มีใครผิดหวังทั้งนั้นนะคะ มีแต่คน พร้อมที่จะให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมภูมิใจใน ใน ในการประกวดครั้งนี้ของเธออย่างมากค่ะ
ครับผมก็คือก็ต้องแสดงความยินดีเนาะกับคุณแอนโทเนียนะครับแล้วก็สำหรับประเทศไทยด้วยเนาะถือว่าเป็นรองอันดับหนึ่งนะครับไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะครับแล้วก็ถือว่า
อืม ค่ะ ใช่
สูสีมากๆเลยนะก็คงจะอยู่เพียงแค่กรรมการเท่านั้นนะครับที่ตัดสินเนาะก็ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยก็คือว่าทำได้ดีหมดนั่นแหละนะครับ
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับเรื่องนี้เองเนี่ยนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการแสดงความยินดีเช่นเดียวกันนะครับกับคุณแอนโทเนียโพซิลที่คว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe นะครับโดยขอบคุณในการทำหน้าที่ตัวแทนประเทศ โดยนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าเป็นการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมไทยในเวทีระดับโลกนะครับโดยการเลือกชุดประจำชาติ เทพ เทพธิดาอาณาจักรอยุธยานะครับโดยนายนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงเรื่องนี้บอกว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีกับนางสาวแอนโทเนียโพซิล Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ตัวแทนประเทศไทยที่สามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe ในการประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รอบตัดสินที่มีการจัดขึ้นณยิมเนเซียมแห่งชาติในกรุงซานซัลวาดอร์ประเทศเอลซัลวาดอร์ โดยนายกรัฐมนตรีได้มีการแสดงความยินดีชื่นชมและขอบคุณคุณแอนโทเนียโพซิลที่ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศไทยอย่างดีที่สุดจนสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในการประกวดครั้งนี้แอนโทเนียยังได้เผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมไทยที่งดงามโดดเด่นแก่สายตาชาวโลกโดยเฉพาะชุดแต่งกายประจำชาติเทพธิดาอาณาจักรอยุธยาที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรูปปั้นพระแม่ธรณีในช่วงยุคสมัยอยุธยาของอาณาจักรสยามที่มีอยู่ในช่วงทศวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบแปด ทั้งนี้ถึงแม้แอนโทเนียจะไม่ได้สวมมงกุฎนางสาวนางงามจักรวาลแต่การที่แอนโทเนียสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe ก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ประเทศไทยในเวทีระดับโลกได้ใจคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ทำให้คนไทยภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ทั้งนี้นะครับนายกรัฐมนตรีได้มีการทวิตข้อความผ่าน X หรือว่า Twitter นะครับแสดงความยินดีกับแอนโทเนียบอกว่า ขอแสดงความยินดีชื่นชมและขอบคุณคุณแอนโทเนียโพซิลที่ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยเป็นอย่างดีมากครับจนสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe ชุดแต่งกายประจำชาติเทพธิดาอาณาจักรอยุธยางดงามโดดเด่นมากจริงๆครับเสริมสร้างความเป็นไทยได้ไม่มีที่ติจริงๆครับยินดีด้วยมากๆครับนะครับก็เป็นการแสดงความยินดีนะครับของผู้นำประเทศนะครับของประเทศไทยเนาะต่อคุณแอนโทเนียนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการไปประกาศ ซอฟต์พาวเวอร์นะครับของไทยในเวทีระดับนานาชาติด้วยนะครับ
ค่ะ ต่อมานะคะ มาดูอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างนะคะ ทางกรมการปกครองนะคะ ก็มีการเปิดสอบบรรจุปลัดอำเภอปีงบประมาณ สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บรรจุ หนึ่งร้อย อัตรา สามารถจะสมัครออนไลน์ได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ ก็จะคัดเลือกหาคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ มีความภูมิใจในความเป็นไทย แล้วก็ เทิดทูนสถาบันหลักนะคะ ย้ำความโปร่งใส แล้วก็เตือนว่าอย่าหลงเชื่อผู้แอบอ้างช่วยให้ได้รับตำแหน่งนะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยคุณไตรสุรีไตรสรณกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและโฆษกกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็กล่าวว่ากรมการปกครองค่ะจะเปิดรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการในตำแหน่งเจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการหรือว่าตำแหน่งปลัดอำเภอนะคะ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะเปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่เว้นวันหยุดราชการเลยนะคะ สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นก็มีอัตราตำแหน่งปลัดอำเภอว่างทั้งสิ้น หนึ่งร้อย อัตราค่ะ ซึ่งผู้สนใจก็สามารถจะติดตามนะคะ ข้อมูลข่าวสารการสอบได้ที่ช่องทางการประชาสัมพันธ์ของกรมการปกครองนะคะ ส่วนการสมัครสอบการประกาศรายชื่อผู้สมัครนะคะ วันเวลาสถานที่สอบหรือว่าระเบียบการสอบก็จะดำเนินการผ่านเว็บไซต์นะคะ จ็อบ ดอท โดปา ดอท จี โอ ดอท ที เอช ต่อไปค่ะ ซึ่ง คุณไตรสุรีนะคะ ก็กล่าวเพิ่มเติมว่าผู้สมัครสอบปลัดอำเภอนะคะ จะต้องผ่านทั้งคุณสมบัติทั่วไปนะคะ ก็คือเป็นบุคคลสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี เป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่มีลักษณะต้องห้ามต่างๆนะคะ เช่น เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เป็นคนไร้ความสามารถ เสมือนไร้ความสามารถ วิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ หรือว่าเป็นโรคตามที่กำหนดในกฎของกพหรือว่าเป็นบุคคลล้มละลายนะคะ หรือว่าเป็นผู้ที่เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เพราะกระทำผิดทางอาญา ยกเว้นเป็นโทษสำหรับความผิดที่กระทำโดยประมาท หรือความผิดละหุโทษหรือว่าไม่เป็นผู้เคยกระทำการทุจริตในการสอบรับราชการหรือการเข้าปฏิบัติงานของรัฐเป็นต้นนะคะ ตลอดจนมีคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งค่ะ ก็คือได้รับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าในสาขารัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ หรือว่าบริหารรัฐกิจ หรือว่าสาขานิติศาสตร์นะคะ แล้วก็ผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกภายในวันปิดรับสมัครก็คือวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะทั้งนี้ทางกรมการปกครองก็ขอเน้นย้ำนะคะ ในเรื่องของการดำเนินการสอบด้วยความโปร่งใส หากมีผู้ใดแอบอ้างว่าสามารถช่วยเหลือให้ผู้แข่งขันได้รับขึ้นบัญชีหรือว่ามีพฤติการในทำนองเดียวกัน ก็ขออย่าได้หลงเชื่อโดยเด็ดขาดเลยค่ะ
ครับผมก็เตรียมตัวไปนะครับสำหรับคนที่จะสมัครสอบก็ถือว่าเป็นสนามสอบใหญ่นะครับ
อืม
เดี๋ยวไงช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้บ่าวเอครับพี่เกต
ค่ะ
จากบ้านนาเจริญตำบลหนองเลิงโทรเข้ามาบอกว่าขอเพลงไอ้หนุ่มโลโซนะครับของร็อกแสลงไว้อย่างนั้นนะครับมอบให้กับสาวๆเทศบาลตำบลหนองเลิงโดยเฉพาะนางฟ้าอู่
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็บอกว่าที่นาเจริญอากาศหนาวมากครับแปดองศาว่าอย่างนั้น
แปดองศา
<laughs> อาจจะเวอร์ไปหน่อยนะ
เราอยู่เราอยู่จังหวัดเดียวกันหรือว่าอยู่ประเทศเดียวกันใช่ไหมคะเบาเอ <laughs> ความความรู้สึกอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าหนาวขนาดนั้นแล้วเนาะก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
<laughs> อาจจะเวอร์ไปนิดนึง เออนะครับอาจบางเอจะรู้สึกว่ามันหนาวมากเลย ถูกต้องถูกต้องครับ ครับผมงั้นช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ